4D ไมล์2025 ราคาค่าตัวสุดพิเศษอยู่ที่ 569,900 บาท ก่อนลูกค้าจะเข้าไปรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชินด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับชินที่ชิน MG เมกาชัยพฤกษ์ค่ะ ตอนนี้ชินอยู่กับรถ MG4 รุ่นดีนะคะ ไมล์2025 ค่ะ ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 569,900 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้ามีการสั่งตกแต่งติดตั้งนะคะ เพิ่มเติมในเรื่องของตัวสเกิร์ตรอบคันนะคะ เดี๋ยวชินจะพาไปดูนะคะว่ารถคันนี้แต่งหล่อจัดเต็มยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ตัวด้านหน้านะคะที่เขาให้มาเนาะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวในโคมโลโก้ MG สีโครเมียม แต่ที่แตกต่างออกมาค่ะลูกค้าจะเป็นในเรื่องของตัวสเกิร์ตนะคะ ตัวสเกิร์ตของเขาค่ะจะเป็น MG ไทยแท้เลย ตัวนี้มีการเดินเส้นสายเป็นเส้นสีแดงนะคะ และลูกค้าจะสังเกตตรงนี้นิดนึงเนาะ มันจะมีในเส้นสีเทาทำให้ตัวรถของเขาค่ะ ดูมีมิติแล้วก็โฉบเฉี่ยวไม่เหมือนใครเลย แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวชินจะพาลูกค้านะคะ มาดูด้านข้าง ตัวด้านข้างของเขาค่ะลูกค้า ตัวนี้มีการติดซุ้มล้อเพิ่มให้นะคะทำให้ตัวรถของลูกค้าเนี่ยดูเท่มากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านข้างค่ะ เช่นเดียวกันเลยจะเป็นสีเดียวกับสเกิร์ตด้านหน้าเลยนะคะ เป็นตัวดำเงาแล้วก็ตัดเป็นเส้นสีเทานะคะ เดินเส้นสีแดงนะคะ ให้เข้ากับตัวรถมีมิติ และมี nameplate ติดตั้งนะคะ เป็น MG ไทยนะคะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวชินจะพาคุณลูกค้าค่ะมาดูด้านท้ายสักนิดนึง ตัวด้านท้ายของเขานะคะ เหมือนกันเลยนะคะ จะมีเป็นกล้องถอยให้คุณลูกค้าค่ะ และก็เป็นเซ็นเซอร์รอบคันทั้งหมด 4 จุด และตรงนี้จะมีในเรื่องของเป็นเส้นนะคะ ก็คือเป็นเส้นตัวสีแดงนะคะ ตัดกับสีดำเงาแบบนี้เลย แล้วก็เป็นเส้นสีเทานะคะทำให้ตัวรถของเขาอ่ะดูมีมิติแล้วก็โฉบเฉี่ยวไม่เหมือนใคร แต่ว่าที่ไม่เหมือนใครมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้เขามีการสั่งตกแต่งติดตั้งนะคะ ในเรื่องของตัวท้ายไฟฟ้า แบบนี้เลย ตัวนี้มาพร้อมกับ kick sensor ด้วย บอกเลยนะคะว่าไม่เหมือนใครแน่นอนแล้วเดี๋ยวชินจะพาคุณลูกค้าค่ะ ไปชมค่ะว่า ตัวนี้ชินทำอะไรให้ลูกค้าบ้างภายในรถเดี๋ยวชินพาลูกค้าไปชมกันเลยค่ะ ภายในรถของเขานะคะ ตัวนี้ชินจะมีการทำเบาะให้ลูกค้าค่ะ เดิมๆของเขาอ่ะจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าตัวนี้ชินมีการสั่งตกแต่งติดตั้งในเรื่องของการหุ้มเบาะหนังเข้ามาค่ะทำให้ตัวรถนะคะ มีมิติมากยิ่งขึ้น แล้วลูกค้าสังเกตตรงนี้นิดนึงค่ะ จะมีในเรื่องของตัว scuff plate นะคะ ตัวนี้จะเป็น scuff plate LED แบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตอนกลางคืนอ่ะมันจะมีไฟส่องมาลูกค้าจะเห็นได้เลย ตัวนี้เท่มากจัดเต็มมาก แล้วก็รถคันนี้ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ แล้วชินจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปพบกับแคมเปญโปรโมชั่นสุดพิเศษกันเลยค่ะ และสำหรับ MG4 รุ่นดีนะคะ ไมล์2025 ตัวนี้ค่ะ ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 569,900 บาทค่ะ หรือลูกค้านะคะจะเลือกรับเป็นชุดแต่งหล่อๆเท่ๆรอบคันนะคะ และก็ท้ายไฟฟ้า หรือลูกค้าอยากได้เป็นส่วนลดพิเศษรับไปเลยค่ะ 20,000 บาท เหลือราคาเพียง 549,900 บาทเท่านั้นค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาชินได้เลยนะคะ ที่หมายเลข 0621109736 ค่ะ อย่าลืมนะคะเบอร์ชินค่ะ หมายเลข 0621109736 น้องชิน MG เมกาชัยพฤกษ์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ